กราบทักทายสบายดีหลังหวยออกเนาะครับผมท่านผู้ชมเนาะ วันนี้พอเที่ยงมา เฮ็ดคลิปสรุปตัวเลข สำนักใดสำนักดังทางใดแน่เข่าตัวเลขความฝันใดที่น่าติดตามอีกครั้งหนึ่งเนาะครับผมเนาะ เพราะว่าเฮาฮู้จักว่าเออของเพิ่นเข้าสองงวดสามงวดแล้วงวดต่อไปนี่เป็นตาติดตามบ่เฮาต้องฮู้จักข้อมูลเนาะครับผมเนาะ ซึ่งก็มีหลายคนหลายท่านนะครับผมบ่ว่าจะเป็นครูบาอาจารย์ให้ความฝัน ให้ตัวเลขที่ชื่นชอบจังซี่อย่างพระอาจารย์สังจังซี่กะเป็นความฝันทั้งความฝันทั้งตัวเลขที่ชื่นชอบครับผมให้หางเดียวเน็ตเน้นๆเลยเนาะครับผมเนาะ จะมีอยู่ประมาณสิบสี่ สิบสาม สิบสี่คลิปที่เข้างวดที่ผ่านมาครับผม มีทั้งสองตัวสามตัวสองตัวบนบ้างสองตัวล่างบ้าง แล้วก็มีสามตัวแต่ว่าสามตัวนี่เป็นเป็นตัวเลขที่ มันเป็นตัวโตดหอยง่ายซะครับมันบ่ได้ตรงเนาะเลขมันออกสาม สอง สี่แต่ว่า ตัวเลขของน้องพิมพ์นี่เพิ่นฝันเกี่ยวกับว่า ได้ไปเที่ยวน้ำตกบัดนี้ก็ ไปฮอดน้ำตกแล้วก็ปรากฏว่าสามีเพิ่นบอกให้ลงก่อนจะรถเขาไปจอด ก็ปรากฏว่าลงไปแล้วกับหลานพอดีรถไหลมาทับหลานครับผมเลือดอาบทะเบียนรถ แน่นอนดีๆครับผมน้องพิมพ์นี่สองงวดแล้วครับผมที่ให้ตัวเลขเข้ามาสามตัว เป๊ะเลยครับผมแต่ว่าบ่แม่นตรงเนาะสะเขาทั้งสามตัวก็คือเขาโตด งวดนี้คือกันครับผมเพิ่นให้มา สอง สี่ สาม สอง สี่ สามเป็นคนหนึ่งที่น่าติดตามได้ครับผมท่านผู้ชม ประมาณบ่เกินประมาณเดือนกว่าๆมั้งสองสามงวดที่ขึ้นหลังล่ะครับผมเพิ่นเคยให้ ถูกสามตัวคือกันแต่ว่างวดนั้นก็เป็นโตดคือกันบ่ได้ตรงเนาะเป็นโตดคือกัน นี่ครับตัวเลขของน้องพิมพ์ สอง สี่ สามถ้าเป็นสาม สอง สี่นี่ห้วย สามตัวตรงๆผมได้เนาะครับผมเนาะ บัดนี้ก็ยังที่พอเที่ยงว่าไปครับผม เป็นพระอาจารย์สังเพิ่งได้คลิปแรกงวดที่ผ่านมาครับผม แต่ว่าก่อนนั้นนานนั้นมาเพิ่นบอกว่าเพิ่นถือมาแล้วสองงวดงวดที่สามก็คือเก้าหนึ่ง เก้าหนึ่งเพิ่นเขาต้องเป๊ะเลยครับผมท่านผู้ชมงวดนี้เพิ่นงวดที่ผ่านมางวดที่สิบหกกรกฎาคมเพิ่นก็ให้สองสี่แคนแคนเลยครับผม แคนแคนเลยคลิปแรกเพิ่นให้สองสี่ตัวเดียวเลย แต่ว่าพอเที่ยงไปเอาอีกคลิปที่สองถ่ายวิกเพิ่นบอกว่าเพิ่นฝันดีครับฝันฝันคล้ายๆว่าได้ขับรถถ้าฝันว่าได้ขับรถคันสีเขียวมักจะออกเลขทะเบียนรถเพิ่นเลยให้เป็นสองเจ็ด บ่ถ้าถ้าฟังดีๆว่าเออเลขรถเลขรถ ถ้ารถลงแต้มหนึ่งนี่สองเจ็ด สองหก สองสี่ ถือทั้งล่างทั้งบนได้ครับผมท่านผู้ชมเอาอีหลี เป็นเป็นตัวเลขของพระอาจารย์ที่น่าติดตามแห้งครับเพราะว่าเป็นภูมิเจ้าที่เพิ่นที่ดี มีน้ำซ้ำเพิ่นกำลังสิสร้างศาลา ศาลาปฏิบัติธรรมเนาะครับผมเนาะเป็นศาลาที่คุ้ม คุ้มอัน พระมหาจักรพรรดิ พระพระมหาจักรพรรดิองค์ใหญ่ครับผม อีกคนหนึ่งเนาะ ที่เป็นความฝันที่น่าติดตามแห้งก็คือเลขพ่อวอครับผมอยู่ทางจังหวัดศรีสะเกษ พ่อเพิ่นฝันเข่าเรื่อยได้ครับผมถ้าฝันนี่เข่าเรื่อย เข่ามาละสองงวดที่พ่อเที่ยงจำได้เป็นความฝันงวดหนึ่งที่ว่างูไล่เพิ่นไปตกสางงวดนั้นก็เข่าตรงเป๊ะ หลังงวดของวันที่หนึ่งกรกฎาคมเพิ่นก็ฝันว่า ผิดกันกับ เจ้านายเก่า เพิ่นก็ว่าศูนย์อย่างคักเลยพ่อเที่ยงเลยว่าบ่แม่นมันสิมีเก้าศูนย์บ่พอเพราะว่าว่าซั่นเพราะว่าว่าบ่แม่นเก้าหนึ่งว่าซั่นเข้าเก้าหนึ่งดีๆ งวดนี้ก็ฝันว่าผีแม่ยิ่งสองคนครับผม พาไปหาผลไม้ไปเห็นบ้านเลขที่สี่สี่แดงจึ้งเคืองผีแม่ยิ่งสองคนเพราะว่าก็เลยว่าเอาสองใส่เป็นสองสี่แล้วก็สี่สี่ ตรงเป๊ะอีกครับผมท่านผู้ชมนี่เป็นคนหนึ่งที่น่าติดตามจะเป็นเลข ความฝันเนาะครับผมเนาะเลขความฝันน่าติดตามแห่งเลขของพ่อวอ พ่อวอเด้อครับผมพ่อวอ สองสี่กับเข่าตรงเก้าหนึ่งกับเข่าตรงเป๊ะถ้าท่านใดบ่พอเที่ยงว่าเป็นก็ต้องย้อนไปเบิ่งคลิปได้ครับผมของงวดวันที่หนึ่งกรกฎาคมกะให้เก้าหนึ่งกับเข่าเก้าหนึ่งครับผมเนาะวันนี้ให้สองสี่ออกสองสี่ตรงๆเลยครับผม ฮะ สามคนที่แม่นๆนะเนาะ อันนี้อีกคลิปหนึ่งครับผม พ่อเตี้ย พ่อเตี้ยตั้งแต่ ตั้งแต่พอเที่ยวไปตามตะกี้บ่ค่อยเข่าได้ครับผมท่านผู้ชมแต่ว่าหลังจากที่ต้นกล้วยเพิ่นมีออกปีกลางต้นเพิ่นถูกหวยมาเรื่อยเด้ถูกหวยมาสองสามงวดสามสี่งวดล่ะงวดที่ผ่านมาก็ให้เก้าหนึ่ง ผีแม่ตานี่ครับผมย่างออกมาบอกเนาะครับผมเนาะงวดนี้พ่อเตี้ยก็ว่าสองสี่แขนแขนเลยวงเล็บให้เลย สองสี่เป็นคนหนึ่งอีกที่น่าติดตามครับผมพ่อเตี้ยอยู่อำเภอ สิรินธรทั้งช่องเมฆเนาะครับผมเนาะที่พ่อเที่ยงไปติดตาม วงกลมให้สองสี่เน้นๆเลยครับผม นี่ เป็นงวดที่สองแล้วที่พ่อเที่ยงได้ไปติดตามแล้วมันเข่าตรงๆนี่ครับผม อีกคนหนึ่งครับผมนาตู้ อยู่ อำเภอ ตาลสุม งวดก่อนนี่งวดวันที่หนึ่งกรกฎาคมพ่อเที่ยงบ่ได้ไปเอาน้ำบาวแอมนะพอพอพ่อเที่ยงเกิดแบบว่าเป็นบ่สบายนะครับผมบ่สบาย อันบ่าวแอมเขาได้ไปเอาแต่ว่างวดนี้ได้ไปกันหลายคนเพิ่นให้สอง หกเก้าแต่ว่าเพิ่นวงกลมให้สองหกสองหกเน้นๆเลยเพิ่นว่า สองหกสองเจ็ดออกปรากฏว่าออกของเพิ่นนี่ดีครับสองหกเนาะเข้าตรงเป๊ะเลยครับผม เป็นงวดที่สองครับงวดก่อนนี่เข้าทั้งบนทั้งล่างเข้าทั้งเก้าหนึ่งแล้วก็สี่หกตรงๆงวดนี้ก็สองหกตรงๆอีกครับผมนาตู้นาโพตู้ ตาลสุมนะครับผมเนาะ นี่ครับผมชนะติดตาม เป็นคนหนึ่งที่น่าติดตามครับผม อาจารย์เท่ง อาจารย์เท่งหนองบัวลำพู มาคลิปแรกบอกพอเที่ยงสามสองแปดกับห้าเจ็ดแต่ว่าคลิปที่สองฝันว่าได้อหย่างนอ ได้ขาไก่สองตัวบ่พอเที่ยงก็จำบ่ได้เพราะได้ตีให้สองเก้าครับผมแต่ว่าพอเที่ยงก็บอก เอฟ ซี หลายคนหลายท่านอยู่ว่าสองเก้าถ้ามักสองเก้าก็ซื้อสองหกน้ำเด้อว่าซั่นถ้ากลับหัวลงก็เป็นสองหกตรงเป๊ะเลยครับผมท่านผู้ชมบ่แม่นตัวกลับพร้อม ตัวตรงๆเลยเพียงแต่ว่ากลับหัวเลขเก้าเป็นเลขหกเนาะว่าพอเที่ยงก็เคยบอกหลายเทื่อหลายครั้งอยู่ครับว่าเลขหกกับเลขเก้าเป็นเลขตัวเดียวกัน <laughs> อ่ะนี่ครับผมอาจารย์เท่งเป็นคลิปแรกคือกันครับ เป็นคนครับผมเป็นคนธรรมดาเพิ่นให้คลิปมาโทรมาบอกพ่อเที่ยง ว่าเลขเพิ่นเข้ามาอยู่เรื่อยเพิ่นได้อยากมาแบ่งปันเนาะ ห้วยอีกคนนึงนี่ครับผม สามงวดซ้อนครับงวดนี้เป็นงวดที่สามแล้ว แม่บัวสีแม่บัวครับผม งวดที่ผ่านมาก็ให้เก้าหนึ่งเนาะ งวดนี้เป็น หกสองครับผม หกสองถ้ากลับกันก็เป็นสองหกสามหกสองตัดเลนก็คือกลับไปกลับมาครับผมก็เข้าสองหกเนาะเป็นภูมิเจ้าที่ครับผม ผีพ่อใหญ่จันมาบอกสองสามงวดแล้วครับผมงวดที่ผ่านมาคือกันก็มาบอก เก้าหนึ่งเข้าตรงๆเต็มๆครับผมงวดนี้เป็นหกสองแต่ว่าท่านไหนกลับกันกลับไปกลับมาอย่างนี้สิก็ถือว่าตัวเลขของแม่บัวเข้าสองงวดสามงวดแล้วเนาะ เอาสินาติดตามนะครับผมท่านผู้ชม คุณน้าบรรจงโอ้น้าบรรจงอยู่ซ่องเมฆนี่ เจอพญากได้ครับผมท่านผู้ชม เจอพญาก แต่ว่าขันเจอย่ำได้เลขออกอีหลีใส่ผมมีความฝันครับผมเพราะว่าเพิ่นส่วนมากเพิ่นจะไปรับจ้างต่างจังหวัดครับผมเพิ่นเป็นสร้างก่อสร้าง งวดที่ผ่านมาของวันที่สิบหกพอเที่ยงไปก็บ่าวแอมไปเจอเพิ่นพอดีเพิ่นให้เพิ่นไปว่าอายุผีพี่เขยครับผมหกสิบสอง หกสิบสามเนาะ กลับไปกลับมาก็ถือแล้วครับผมหกสอง หกสามถ้าซื้อหกสองแล้วบ่ซื้อสองหกจักสิว่าจังไดเนาะครับผมท่านผู้ชมเนาะ เลขของนาบรรจง นี่ก็เป็นคนหนึ่งที่ฝันแม่นครับผม ฝันแม่นที่น่าติดตาม คุณแม่บัวสอนคุณแม่บัวสอนงวดที่สอง งวดที่สองครับแต่พอเที่ยงจำความฝันเพิ่นได้งวดงวดที่ผ่านมาแล้วครับของงวดวันที่สิบหกนี่ กรกฎาคมเพิ่นฝันว่าสามีเก่า ที่เคยได้ร่วมใช้ชีวิตกันมาเพิ่นว่า ว่าก่อนเพิ่นเสียชีวิตเลยเอาใส่รถของเพิ่นนั่นล่ะมาเองครับผมทะเบียนรถสองสี่หกสี่ตัดเลนกับเขาสองสี่ตรงๆจังๆเลยครับผมท่านผู้ชม สองสี่ตรงๆจังๆเลย ถ้าว่าจะตัดทั้งสองหกมันก็จะเป็นไปยากเนาะครับผมแต่จะตัดสองสี่นี่มันก็สามารถตัดได้เพราะเลขมันสี่ตัวเนาะเพราะว่าสองสี่กับหกสี่ ถ้าตัดเป็นสองสี่นี่ก็ถือตรงๆจังๆล่ะครับผมคุณแม่บัวสอนงวดที่สองอะเด้ครับผมนี่ งวดที่สองคุณแม่บัวสอน อ่ะ หน้าบนหน้าบนคนน้ำเยื่อนครับผมอยู่ทั้งน้ำเยื่อน เพิ่นฝันเกี่ยวกับเป็นอีหยังดอกพอเที่ยงก็จำบ่ได้แต่เพิ่นให้มาสองเก้าศูนย์ ถ้าตัดสองเก้ากลับหัวลงเป็นสองหกก็คงมีโชคมีดวงอยู่เนาะนี่ เป็นเลขตัวหนึ่งที่น่าติดตามครับผม หน้าบนอยู่ทั้งน้ำเยื่อนเด้อครับผมน้ำบนนี่น้ำเยื่อน อาจารย์พระอาจารย์จ่อย เจ้าอาวาสสำนักสงฆ์ที่ พระอาจารย์สังเพิ่นอยู่นำล่ะครับผมจำพรรษาอยู่นำ เพิ่นบอกฝันว่าเต่ากินงัวโอ้เนาะเต่ากินงัว <laughs> บ่าวแอมเลยว่าเอาสามตัวโลดพระอาจารย์ว่าซั่นสัตว์มีอยู่สองตัวก็สองเก้าสี่เพิ่นว่า สองเก้าสี่นี่โอ้ยถ้าตัดเหล่นหมุนเหล่นนี่เข้าทั้งล่างทั้งบนได้ครับผมเพราะว่าคัน เก้าก็พบมันก็ตัวเดียวกันอยู่แล้วเนาะคาถาตัดเนาะตัดก็เป็นสองเก้าเก้าสองเก้าสี่สี่เก้าแล้วก็สองสี่สี่สอง สองเก้าเก้าสองกลับหัวลงก็เป็นสองหก นี่ครับผม ได้คลิปแรกครับผม เพิ่นอยู่สำนักสงฆ์เดียวกันกับพระพระอาจารย์สังเนาะที่ให้สองสี่โดดโดดตัวเดียว กำลังจะสร้างลานปฏิบัติธรรมครับผมศาลาปฏิบัติธรรมเนาะ เพิ่นก็ อันนี้ขอร่วมบริจาคน้ำพี่น้ำน้องอยู่ครับน้ำญาติน้ำโยมอยู่ ท่านใด อยากเฮ็ดบุญเฮ็ดศีลกับพระอาจารย์จอยหรือว่าพระอาจารย์สัง สำนักสงฆ์ป่าป่าช้าเก่าครับผมพุ่มจะป่าช้าเก่า พุ่มเพิ่นดีครับผมพุ่มดีอีหลีป่าช้าเก่านี่สมเขาเจ้าเว้า หลายคนหลายท่านเพิ่นซากันว่าผู้ใดไปเฮ็ดไปสร้างอยู่วัดนี่ ถูกเลขกันแทบทุกคนเลยบางคนถือสามตัวตรงๆก็มี อยู่ พุ่ม ภูมิป่าช้าเก่าพระเจ้าจะขึ้นหัวคอยสิเนาะ คุณยายไล ทั้งน้ำเยื่อนครับผมสี่สองถ้ากลับกันก็เป็นสองสี่ถือว่าเป็นตัวเลขที่เข้าคือกันครับผม สี่สองสองสี่ นี่ครับผม น่าติดตามคุณยายไล่นี่เขาอยู่เรื่อยคือกันได้ครับผม คุณยายไล่ พ่อแดงผีหัวขาดมาบอกสามตัวโอ้ย ตามจริงเลขสามตัวนั้นพ่อแดงว่าเลขสี่มันเขียนอยู่ใส่แขน สองแปดเพิ่นเขียนใส่หน้าผาก เว้าที่แรกนั่นครับผม สองสี่สี่สองนี่ตัดเลนมันก็ถืออยู่แล้วเนาะครับผมเนาะ เลขสี่สองแปดตัดเลนสองสี่สี่สองสองแปดแปดสองสี่แปดแปดสี่สี่มันก็ถืออยู่แล้ว ครับผมเลขบ่หลายหางเด้ น่าติดตามอีกอยู่ครับผมผีหัวขาด ไปขอน้ำผีหัวขาดได้สี่สองแปดแต่มันออกสองสี่เนาะ เป็นงวดที่สามหรอครับผมพ่อแดงนี่งวดที่สาม แต่ว่าบ่ตรงงวดนี่ ตัดเลนก็คงจะมีโชคครับผมแต่บ่ตรงคืองวดที่ผ่านมางวดที่ผ่านมานี่ตรงเป๊ะเลยสี่หก กับสามเก้าสองเฮ้ยเนาะครับผมเนาะ เป็นคนหนึ่งที่น่าติดตามอยู่ครับตัวเลขผีหัวขาดเพิ่น ตัวเลขผีหัวขาด อีกคนหนึ่งอยู่อำเภอนำอยู่อำเภอกันทรารมครับผม คุณพ่อสาลี พ่อสาลีงวดก้อนให้เก้าหนึ่งครับผม งวดนี้ให้สี่สองวงกลมให้พร้อม เนี่ยมีคนบอกเพิ่นว่าหกเจ็ดเป็นเท่าไหร่หกเจ็ดสี่สิบสองเออนั่นถือแล้วเพิ่นว่า สี่สองสองสี่เนาะครับผมเนาะกลับไปกลับมาก็ถือแล้วครับผมแนวพ่อเพิ่นบอกว่ามักแปดสี่กับสี่สอง เลขแปดศูนย์ศูนย์นี่ก็แค่แก้ความฝันให้ฟังซื้อกับหกเจ็ดเนาะตัวเลขตัวที่ชื่นชอบอีกก็คือสี่สองพอบอกอยู่แล้วเน้นวงกลมให้เลยสี่สองสองสี่ นี่ครับผมเป็นงวดที่สองอะเด้คุณพ่อสาลีนี่ก็เป็นงวดที่สองแล้วครับผม ที่เข้ามาเข้าไล่กันเลย มีทั้งหมดสิบสี่งวดสิบสี่คลิปเนาะครับผมเนาะที่เพิ่นเข้ามา แต่ว่าท่านอื่นบ่แม่นว่าบ่เข้าได้ครับก็เคยเข้าคือกันแต่ว่างวดนี้อาจจะพลาดไปพลาดเล็กๆน้อยๆอย่างบางท่านบอกสี่หนึ่งจังซี่ อย่างบางคนบอก อันสองเจ็ดจังซี่นี่ครับผมมันก็ถือว่าตัวเลขที่ใกล้เคียงกันเด้ ใกล้เคียงกันถ้าซื้อเป็นขึ้นลงนิดหน่อยนี่ก็ถือว่าเป็นตัวเลขที่ถูกเนาะอ่ะ ท่านผู้ชมท่านใดที่ชื่นชอบตัวใดคลิปใดความฝันหรือว่าเลขครูบาอาจารย์ก็สามารถพอเที่ยงลงคลิปไปให้ติดตามเบิ่งพิจารณาเบิ่งเอาเองเนาะครับผมเนาะอย่าให้ไผตัวใดครับผมเพราะว่าเงินอยู่ในกระเป๋าของท่าน เสียมากก็เป็นเงินของท่าน ได้มากถือว่าเป็นเงินของของท่านเนาะครับผมเนาะอย่าให้คนอื่นตัวได้มักค่อยจัดครับผมเดี๋ยวงวดนี้เจอกันแน่นอนครับทั้งใดที่ว่าเขาตรงๆจังๆพอเที่ยงไปติดตามให้แน่นอน คลิปนี้พอเที่ยงขอตัวลาไปก่อนพอกันใหม่คลิปหน้าเด้อครับผมท่านผู้ชมให้ทุกท่านโชคดีโชคหมานครับผมสุขภาพร่างกายแข็งแรงสวัสดีครับ